ชาว ชาวบ้านเขา
อืมไอแมวตัวนี้มัน
ไม่เป็นไรเลย
เขาใช้ใช้ขับเรือออกไปข้างนอก
กวนจังวะเนี่ย
เหรอ โอ้ย นาน ๆ ได้เห็น อันนี้คือยกยอนะ
เดี๋ยวรอรอรอปลาขับแป๊บ
ยกยอนี่คือชื่อเหมือนร้านอาหาร <chuckles>
<laughs> นั่นมันยกยอไอ้คลองสาน
ใช่ๆ
เออ อันนี้ยกยอหาปลากิน
เออ น่ะ คำว่ายกยอก็มาจากเนี่ยครับ อืม นี่ โอ้ ได้ปลาสด ๆ นะ นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
อันอันนี้ปลากระบอก
ปลากระบอกเนาะ อืม
นี่หมอคางดำ พันธุ์ใหม่
โอ้ เหรอ?
พันธุ์ใหม่ที่เขากำลังกำลังจะกำจัด
อ
เพราะมันืกินลูกกุ้งกับลูกปลากินศูนย์พันเลยน่ะ
ม อืม อืม นี่ หนัก น้ำหนักเยอะไหมครับเนี่ย ยกอย่างเงี้ย
เอาเรื่อง
ต้องออกแรง เอาเรื่องนะ
เอาเรื่อง ถ้าไม่แข็งจริงเอาไม่ได้
อืม
ใช่
อา ถือโอกาสคลิปนี้นะครับ
ตัวเล็กเราก็ปล่อยไม่เอา
เป็นคลิป สัมผัสธรรมชาติในหมู่บ้านคุณาลัย
อยู่ในนี้แบบนะ
เปล่าครับ พอดีมา
เดี๋ยว
ออกกำลังในนี้ ก็เลย
ดีมันล่มลื่น
ถือโอกาสเห็น ร่มรื่นน่าสนใจ นาน ๆ ได้เจอยกยอทีหนึ่ง
<laughs> มีคนเดียวที่บ้า
อ้าว เหรอ โอ้ ไม่หรอกครับ แข็งแรงอยู่เลย
คนเดียวที่บ้า
อืม
ลูกว่าเรื่อย โอ้ยแม่คนบ้านนอก
อยู่ คุณน้าอยู่ในนี้
บ้านลูกอยู่นี้แต่ว่าตัวน่ะอยู่อยุธยาลูกว่าคนอยุธยา
อ้าว แล้ว
คนบ้านนอกนะ
นอน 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 แต่อยู่ที่นี่ใช่ไหม หรือกลับอยุ อยุธยา?
ไม่ อยู่พระรามสองที่แปดนี่
อ๋อ
นี่บ้านลูก
อืม
อืม
โอ้โฮ นี่ ๆ ๆ ปลาดิ้นกระแด่ว
แต่นี่ว่าเราเห็นอย่างนี้เราอดไม่ได้ไง
ๆเลย เออ ผมก็อดไม่ได้ นี่ผมทำคลิปเลยนะเนี่ย
เพราะเรา หากิน กันกับอยุธยาน่ะ
อืม
แม่น้ำน้อยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วพอเห็นอย่างนี้แล้วอดได้ไหมเพราะของนี่เราก็พร้อมมาเราเป็นอ่ะทำเป็นไง
อืมๆ ใช่
อืม
อันนั้นที่บอกว่า ก็คือเป็น
คือวังวังปลาเขา
วังปลาของใครครับ?
นู่นน่ะบ้านตรงนู้น
ฮะ
บ้านหลัง
อ๋อ บ้านหลังนู้น
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวซูมเนาะ
เขามีกี่บ่อไม่รู้
อ๋อ
เห็นเขาจ้างแมคโครจมดินขึ้นคันตั้งแต่นู่นหลังหลายๆบ่อ หลายลูกมั้ง
อืม บ่อพวกนี้ลึกไหมครับเนี่ย?
ไม่ลึกไม่ลึกแต่ที่คนลึก
อืม ลงไปก็จมโคลนอะเนาะ อืม
จมโคลน
อืม เนี่ย โอ้โฮ น้ำสะอาด บรรยากาศดีครับ ตอนนี้แบบประมาณเกือบ หกโมงเย็น นะครับ
น่าเอาเรื่องมาก
อา เนี่ย ๆ ปลาตัว อันนี้ปลาซิว ปลาสร้อย อันนี้ให้เฮียเฟส เฮียเฟสได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง คลิปนี้ ถ่ายโดยตั้งใจ แต่โดย และโดยบังเอิญ
ค่ะ
<chuckles>
โผล่หน้ามา
<chuckles>
เรียนรู้ลูก
เรียนรู้ ๆ อันนี้นะ ไปดูปลาได้ลูกน่ะ แมว น่ะ แมวถึงมา
ยัง แมวบ้านนี้ครับ
อืม
อืมแมวหิว
ไม่หิวหรอกแต่เขา
โอ้
แมวกับปลาเขาไม่รู้สีนะ
นี่นี่นี่
ใช่
เนี่ย อันนี้คลาสสิกมากนะ ก็คือตั้งแต่สมัยผมอายุ
อืม
หก ขวบ เจ็ด ขวบ คุณน้า คุณน้าข้างบ้านก็ใช้วิธีเนี้ยครับ ยกยอ
อยู่ไหนเหรอ
อืม
อยู่จังหวัดอะไรเหรอ
อยู่กรุงเทพนี่แหละครับ
แต่เขายก
แต่ว่าเขายกยอตอนนั้นแถวสุทธิสารวินิจฉัยนะ
อ๋อตอนนั้นมันเป็นมันมันมันมีบึงนี่บึงมักกะสัน
ยังเป็นทุ่งนาอยู่ มีบึง ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมบึงมักกะสัน
ใช่ โอ้ ลมเย็น
สัน
ลมเย็นแสดงว่าลมมาทางนี้ทิศใต้
ใช่
อืม
ผมเนี่ยหน้าดำเลยเนี่ยมายกมายกประมาณเดือนหนึ่งหน้าดำเลยเพราะว่า
นะ <laughs>
แดดมันมาทางนี้ไงเราหันหน้าเข้า
อืม
เราหันหน้าเข้าตะวันตกนะมันแรง
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวทิศก็เริ่มเปลี่ยนนะ แดด ใช่ไหมฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตื่นแล้ว
แต่น่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
อืม น่าสนุกใช่ไหม
สนุกนะ หมดแรงนะลูก
ใช่
เออ น้ำหนักเยอะนะ โอ้ย ดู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 
เดี๋ยวมันรอจังหวะ
ยอ ยอยิ่งถี่ก็ยิ่งหนัก
อ๋อ ยิ่งถี่ยิ่งหนัก
ใช่ถ้าห่างๆก็ห้าเซนเนี่ยโอ้โหผิวเลยแต่ว่าปลามันมีใหญ่ขนาดนั้นจะหรือ
เหรอ อืม
ถูกไหม
ใช่
มันไม่มีใหญ่ขนาดนั้นหรอกเพราะมันไม่ใช่บ่อปลา
อ่า
เป็นปลาธรรมชาติไง
อืม
แต่เราก็คัดเอาช่วงที่มันใหญ่หน่อย
อืม ตัวจิ๋วนี่แยกเนาะ
ตัวหญิงเนี่ยเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวทิ้งไปในบ่อเดิม
อืม อันนี้ นี่นี่
มันรอจังหวะแต่มันหนักมาก
นี่ นี่ดิ้งแดวๆเลย โอ้โห นี่ผม นี่ปึ๊บเนี่ย จะกระโดดงับนิ้วผมเลยเนี่ย อืม อันนี้เอาใหม่นะ ปลาอะไรนะครับ โทษ
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ โอ้ ชื่อเพราะมาก
อ่าแล้วเราเราถ้าลอง search ดูนะเขาจะไม่เรียกอย่างนี้นะเขาเรียกปลาเอเลี่ยน
อ๋อ แล้วเอาไปทำ
ทำแดดเดียว
อ๋อ แดดเดียวอร่อยเนาะ
ใช่อร่อยเพราะมันเป็นปลาสองน้ำไง
อืม ปลาสองน้ำ
ปลา
อืม
เออใช่แถวนี้มันน้ำก่อยด้วย
สองน้ำมันเนื้อเนื้อมันจะหวาน
อืม อืม
ดิ้นดิ้น
อ๋อนี่โยนทิ้ง โยน โยนเข้าไปเนาะ โยนคืนบ่อ
แล้วก็โต
ตัวเล็ก อืม
โตเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่าโตโตแล้วค่อยเจอกัน
บอกเขาละ อ่าโตแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่
อ่า อันนี้ยังเล็กอยู่
หรือไม่หรือไม่ก็เธอก็ไปเรียกพ่อแม่เธอมา
อ่า <laughs> พ่อแม่มาติดกับดัก โดนลูกหลอก
ใช่ มัน <laughs> ก็ทั้งที่ลูกคุณแล้วอ่ะคุณก็ต้องมาแทน
<laughs> เออ <chuckles> เป็นไงเฮียเฟียสครับ พูดได้ครับ คลิปนี้
อืม
เดี๋ยวเราจะลงคลิป
พูดได้ก็พูดได้
เออ
เพิ่งเคยเห็นนะครับ
ใช่ใช่ น้องเฟียสเพิ่งเคยเห็นครับ
ผมผมเพิ่งเคยเห็นนะของ
ใช่
อ่า
จริงอะได้แต่คนพูดมันคืออะไรเนาะ
อ่า อันนี้เห็นของจริงเลย
มา นี่ของจริงแล้วเนี่ย
ใช่ ใน ในห้องเรียนไม่มีนะครับแบบนี้
เขาไม่
พ่อพ่อลองยกบ้าง
อืม ไม่เป็นไรอ่ะ พ่อถ่ายอยู่
อืม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อลองยกบ้างก็ได้ เฟียสถ่ายพ่อ ให้ผมลองยกบ้างได้ไหมเนี่ย
ได้
มามามาเดี๋ยวผมถ่ายให้ น้ำหนักเอาเรื่องเหมือนกัน
มาอยู่ข้างนี้แล้วทำท่านี้นะนี่ กดคือคือกดตรงนี้ลงไป
นี่นะครับตอนนี้เขาออกกำลังกายกัน ยกอื้อ
อ่า กดเออ
สู
รูดลงไป ต้องต้องขึ้นมันไว้
อ๋อไม่ให้มันหลุด
มันมันไม่หลุดหรอกแต่ว่ามันไม่อย่างนี้ไม่ไหว
นี่นะครับยก
ต้องถอยมากลับกลับกลับมาอีก
นี่
แค่นี้อ่ะ
แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเลยนะ
ได้ เอาเลย
สู
แล้วตั้งมัน ดูเจ้าได้ไหมถ้าไม่ได้ปล่อยอ่ะมันไปเหมือนเดิม
อืมโอ้โหใช้ได้ใช้ได้
อืม
กำลังไปไง
นะใช้ได้ครับ ขอบคุณมาก เป็นการไม่ต้องไปฟิตเนสเลย
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องฟิตเนสเลย
เนี่ย
ใช่
แข็งเลยเนี่ย
ใช่เป็นกล้ามเลยแข็งแรงมากเลย
อืม
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตันเลย
เออ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้เป็นเป็นเป็นอะไรที่ได้
นะ
ได้ได้กับได้ครับอ่า
อืมไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินเลย
ใช่ไหม
ใช่
เออ
หกหกสิบสามแล้วนะอายุเนี่ย
เอาล่ะยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
อืมใช่
คนแถวบ้านหกหกสิบหกสิบสองหกสิบนี่นอนนั่งนั่งเล่นบอกเออเอาให้เพะไปเลยปะ
อืม อืม อืมโอ้แข็งแรง คุณแม่ผมก็เจ็ดสิบกว่าก็แข็งแรงชอบเดิน ชอบขึ้นรถเมล์ นี่นี่นี่ก็ดีก็ดี
อืมกระดิกกระดิก
เออเฮียเฟียสชอบเฮียเฟียสชอบเฮียเฟียสเพิ่งเห็นนะเกิดมาสิบสองปีเต็มเพิ่งเห็น ถือว่าโชคดีมากโชคดีกว่าเด็กหลายๆคน
ที่เขาบางบางคนเขาไม่ใฝ่รู้ด้วย
ใช่ อันนี้เรา เรา
เราไม่เห็น
เรามาเห็นเรามาจอดเลย
ใช่
ทำคลิปกันสดๆเลย
ใช่
อ่า
ยกยอบ้านคุณอะไรคะ
อ่ายกยอหมู่บ้านคุณาลัยนะครับ ส่วนนั้นก็เป็นวังปลาอันนั้นคือเขาเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ
ปานิน
อ๋อปลานิลเนาะ
อ่า
เลี้ยงขายใช่ไหมฮะ
เขายังขายด้วย
อืม
บางทีเขาก็ลุน แบบลากอวนเอา
โอ้มีหลายบ่อมากเลย
เยอะข้างในเรามีแต่บ่อปลา
โอ้เห็นอย่างนั้นนั่นคือบ้านบ้านของเขา
เขาเฝ้า
อย่าดูถูกนะเป็นบ้านเฝ้า บ้านจริงน่าจะอยู่อีกที่เนาะ
เขาก็ต้องอยู่ที่อย่างนี้แหละไม่งั้นทิ้งได้ไง
อ๋อใช่ใช่โอเคเห็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวซูมอีกทีหนึ่งนี่ อย่าดูถูกนะครับคฤหาสน์สิบล้านยี่สิบล้าน
เงินมีเขาก็ปลูกแค่นั้นแหละ
มาเจอ อ่าเนี่ย
ไม่จะปลูกใหญ่ทำไม
ใช่
อืม
เนี่ยอาศัยก็คือบ้านพออยู่พอกิน
อืม
แล้วก็
มันอืม
มาทำเป็นขุดบ่อทำเป็นวังปลา
อ่าเงินเงินเต็มกระเป๋า
เออเงินเต็มกระเป๋าอาหารเต็มท้อง
เพราะว่าเขาอยู่เขาเลี้ยง
ปลาเต็มบ่อ
เลย
นะ
เขาใช้โซลาร์เซลล์นั่นน่ะ
อืมมันแบบมันสนุกมันรอมันรอจังหวะไง
เออ อ่ารอจังหวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
ใช่
เนี่ยเนี่ยโอ้โหโหโห อันนี้สุดยอดอันนี้สุดยอด
ได้เยอะมาก
ไปทำแดดเดียวนะคุณน้าเขาไปทำแดดเดียวอันนี้ แหมผมเปรี้ยวปากเลยล่ะ
ก็ตัวใหญ่ก็
อ่า
ปลาสามรส
ปลาสามรสอ่าปลากะอ่าอันนั้นคือปลาเก๋าแต่ว่าอันนี้คือทำปลาดุก
ทอด ทอดทอดทอดเสร็จแล้วก็
ทอด อ๋อปลาดุกทอดแล้วก็พริกแล้วก็
พริก มันเนี่ยปลาเนี่ย
เอ่อ ทำเป็นสามรส
ทำสามรสเปรี้ยวหวานเค็มนี้
อ่า
มะนาวแล้วก็ใส่มะเขือเทศ
โอ้หิวข้าวเลย
ข้าวใช่ไหม
หิวข้าวเลยเนี่ย
โอเค
<laughs> หิวเลย
หิวเลย เฮียเฟียสกับ ปุกกี้กินเก่งทั้งคู่เลย
เนี่ยกินกับเนี่ยกินแต่ปลาสด
อืม
แล้วเวลาทำปลาแห้งนะ กินทั้งเคี้ยวทั้งตัวเลย
อืม นี่นี่โอ้นี่มีสอง
อันนั้น
ก็นี่เขาเรียกอะไรกระชังหรือเขาเรียกอะไรโทษผมเรียกไม่ถูก
อันนี้ กระชอนตัก
กระชอนอ่า อ่าผมก็เด็กเทพเด็กเทพเรียกผิดเรียกถูกไปหมด
ชอน เออ ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ถามก็ไม่รู้
ใช่
อืมอันนี้ได้เยอะ
ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ผิด
ได้เยอะแต่มันมีตัวเล็ก
นะ
เยอะเลย
อืม
คือเราคัดเอา
อืม
หรือถ้าเอาหมดก็พอดีอ่ะไม่ไม่ต้องมีต่อไป
ใช่อืม โอ้นี่ อากาศกำลังดีเลย
ได้
นะก็
แมว
นี่เพิ่งจะออกมายกลุงนี่มายกตั้งนานแล้ว มัวแต่ไปเก็บตัดต้นไม้ให้ลูกสาว
<laughs> เหรอฮะ
ตัดแต่งสวน
อ๋อ
แมวกำลังจ้องอยู่
ดีครับ อ่าแมวแมวกับปลานี่ของคู่กันอยู่แล้ว
ใช่แมวจะกระโดดกิน
อืม
นี่นี่
ไปเราไปออกกำลังละเฮียเฟียสจบคลิปนี้ ด้วย อ่า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะ
วางปลา โอเค
เออสับต้องต้องต้องสับตะไคร้ด้วยไหม
เออต้องสั่นตะไคร้ด้วยครับต้องสั่นตะไคร้ด้วย
<laughs>
สับด้วยนะ
โอเค ครับ
ค่ะ
สับเลยนะครับ
ค่ะ
สับรัวๆเลยสไคร
รัวๆนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กระดิ่งกิ๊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 ง
โอเคครับ
จะจะได้แจ้งเตือน
สวัสดีครับ